อย่าเดินนำหน้ากูดิอย่าเดิน
กูนะ
เอาไปแดกแม่งเลยไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยมีรู
ดึงไปดิดึงไปดิเห็นไหมล่ะ ไปป่า
เฮ้ยโทษทีรูบิกไอ้สัตว์นี่เกิดกูไอ้นี่วะ
เห็นอยู่แต่ว่ามันไกลระยะไม่ถึงมัน
เอาสิลงปะล่ะ
มันกลับมันกลับมันกลับ
เอาตันไปตีสัตว์ ตันไปดีสัตว์ ตันไปดี เอาห้าวเหรอได้ข่าวว่าห้าวมึงเหรอ
เอาเหี้ยเยียดปิวเลยสัตว์
ได้ข่าวว่าห้าวเหรอไอ้สัตว์ ได้ข่าวว่าห้าวเหรอ
ไอ้เหี้ยเจอเบรดเบลไอ้เหี้ย แฮดฟิวเลยเหี้ย อ้าว
เอ้ย แจ็คพอตไอ้สัตว์
อ้าวเลยเหี้ย
แจ็คพอต
ไอ้เหี้ยปักปุ๊บดึงปั๊บไอ้สัตว์ก็เหี้ยเลย
งานไวเหี้ยงานไวเหี้ยแล้วมันก็แก้ปุ๊บเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ดุ้ง
อุ้ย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 อ่ะกูกดบล็อกอันนี้ให้กูกดบล็อกใหญ่ให้
กูจะตายวะ
ตีธรรมดาก็ได้แต่
ไอ้โดนไปเหี้ยโดนไปฮีตก โดนไปพวกกันเองไอ้จัด
แม่งก๊อปไปดิ
โอ้ยได้หมดแล้ว
อ่ะนั่นนะไอ้สัตว์
อะไรให้เราไปไหน บัตรแบล็ค โอ้โหพันหกไอ้เหี้ยน่าจะยู่ เอจิตแตกละ ตัวมันทิ้งกลับนะมึง ดีความดีความ
ไอ้เหี้ยแม่งเอานี่กูไปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยลบไอ้ลบไอ้เหี้ยลบช่วย
เออ วิธีเดียวชี้ใครว่าไอ้เหี้ยหายไปเลยสัส บูดกว่าจุดร้อยแล้ว
อะไรอะไรพวกมึงอะ
อ่า
อะไร อะไร
ว่าเหี้ยจะปิวเพราะเบนเมลจะไอ้สตรีไม่ดูเหี้ยอะไรเลย จริงเลย
ไอ้
เหี้ย
ไอ้พี่วับกลับไอ้เหี้ยวับกลับ
ไม่โดนกูไอ้สัตว์ไม่โดนกูไอ้เหี้ยกูกูเซียนไอ้สัตว์ไอ้
วับกลับไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมันต้องวิ่งมาดักหน้ากูไอ้เหี้ยกูโยกเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์ เจ้าโดนโดนไอ้เหี้ยไม่รอด ไอ้เหี้ยมีคนละ ถึงแค่ไหนมันก็ไม่รอดไอ้เหี้ย
มาสิสัตว์มาสิ
อืม
มาสิ สิสัตว์
ลากกลับบ้านไอ้เหี้ย
มาสิ เอาสิ นี่สัตว์ไอ้เหี้ยห้าวกูเหรอฮะเฮ้ยสัตว์เด้อไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยเฮ้ย
น่าเกลียดไอ้เหี้ย
เอามา ไอ้เหี้ยเลือดสี่พันเจ็ดอะ
ถึงจะน่าเกลียดไอ้สัส
เป็น
ถึงจะน่าเกลียดไอ้เหี้ย
ไอ้เจนเจนนี่ร้อยเก้าไอ้เหี้ยก็น่าเกลียดนะ
เลือดสี่พันเจ็ดอะ
กูยังเจนแค่สี่ห้าอย่างงี้สัส
กูที่ฉันใส่เหี้ยนี่เหี้ยจริงไอ้สัตว์
น่าเกลียดจัดไอ้เหี้ย
เอามาดิครับ
น่าเกลียดจัด
มึงออกเบสเมลด้วยเลยไปไอ้เหี้ยแล้วมันจะลุมกูตั้งขนาดนี้แล้วกันนะ
เออกูก็ว่าอย่างนั้นนะ
น่าเกลียดเกินไอ้เหี้ย
กูเดี๋ยวมันยังตีไม่เข้าเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยมันกลับได้ได้เหี้ย
เป็นไงเป็นไงไอ้เหี้ยกวนตีนวะ ไม่ได้แดกกูไอ้สัตว์
เหี้ยเลยสัตว์
ไม่ได้แดกกูง่ายๆเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เออเอาไปเดี๋ยวเหี้ยท่านั้นอะ ไปไหนเลย
อะไร อะไรไอ้สัตว์นึ อะไรฮะอะไรฮะสัตว์ยัดแค่ยืนโชว์เลยสัตว์ยัดแค่ยืนโชว์เลยเหี้ย
ส่งเข้าส่งเข้า
หยอกหยอกอ๋อกูกลับให้ดูอีกทีไงไอ้สัตว์อ๋อ
ไอ้ที่รูบิกข้าวมึงเหรอ
เฮ้ยนี่แหละไอ้สัตว์ไอ้ยัดแค่รูบิกเหรอมึงไอ้สัตว์อี
อยู่ในป้อมอยู่ในป้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ไอ้นี่ป้อมน้ำเหรอเนี่ยยัดแค่
เฮ้ยจะแตกเอ้ย
ไอ้สัตว์ตีนะ
ยัดแค่นี่ป้อมน้ำมึงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ไม่เห็นงามตูดแล้วก็เหี้ยเลยสัตว์
เออเหี้ยน้ำตูดไอ้ ไอ้เหี้ยตูดตูดไอ้สัตว์นี่กูเห็นตูดเนี่ย
เหี้ยเลยสัตว์
แปดไอ้สัตว์
เหี้ยจัดไอ้สัตว์
เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ใช่บันดอนด้วยสัตว์นี่
กูไม่เก็ตเลือด วี เอส สี่สอง
ไม่เล่นกันแล้วไม่สัตว์
อ้าวยีดูบิกนี่
อ้าวลูบิกลูบิกไอ้สัตว์มันนี่ไอ้เหี้ย
เหี้ยดูบิกมาดิเหี้ย
ไอ้ ไอ้ ไอ้โหแหมอีเอสอีเอสเนี่ยอีเอสแม่งห้าวไอ้สัตว์อีเอสแม่งห้าวไอ้เอ้ยยังเก๋
ขาไม่ป้อมแม่งเลย เหี้ย จะแปลคุยจะแปลมึง
เฮ้ยไอ้ดินแดงเหรอไอ้สัตว์ไอ้ดินแดงเหรอมึงไอ้ดินแดงเหรอไอ้สัตว์
ไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บไอ้สัตว์ เหี้ยกูตายคนเดียวไอ้สัตว์ไอ้ อ้าวเหี้ยฟรีมึงเรียบร้อยรอเหี้ยอะไรสัก
ไอ้สัตว์เจ็บเลยเหี้ย นี่นี่นี่ดูแอดตะกอยสัตว์นี่เจ๊แอดแอดแอดตายแอดก็ตายสัตว์
ไอ้ลำสวยแล้ว ข้างหน้าแตกหมด
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าไอ้สัตว์ พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อีป้อมน้ำเลยสัตว์เก่งไม่รู้จักเหรอเหี้ยป้อมน้ำไปสัตว์